พระอริยสงฆ์รูปที่5หลวงปู่อ่อน ญาณสิริ วัดป่านิโครธาราม บ้านหนองบัวบาน อำเภอหนองบัวซอ จังหวัดอุดรธานี พระเดชพระคุณหลวงปู่อ่อน ญาณสิริ พระอริยเจ้าผู้มีดวงตาเห็นธรรม ท่านเป็นหนึ่งในกองทัพธรรมกรรมฐานใต้ร่มธรรมของท่านหลวงปู่เสากันตสีโล และท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต ท่านเป็นผู้หนักในราคะจริต ท่านพระอาจารย์มั่นได้มอบคำบริกรรมภาวนาให้ท่านโดยเฉพาะว่า กายเภทังกายมรณัง มหาทุกขัง ต่อมาท่านพระอาจารย์มั่นได้เปลี่ยนคำบริกรรมให้ท่านใหม่ว่า เยกุชโฌ ปฏิกุโล ท่านปฏิบัติได้ไม่นานนักก็ได้ดวงตาเห็นธรรม ท่านเกิดในวันอังคารขึ้น7ค่ำเดือน7ปีขาล พุทธศักราช 2445 ณ บ้านดอนเงิน ตำบลแซแล อำเภอกุมภวาปี จังหวัดอุดรธานี เป็นบุตรของนายเมืองกลางและนางบุญมาการวิบูลย์ ในปีพุทธศักราช 2464 ท่านอุปสมบทเป็นพระมหานิกาย ณ วัดปะโค อำเภอกุมภวาปี จังหวัดอุดรธานี ท่านได้ขอญัตติเป็นพระฝ่ายธรรมยุตเมื่ออายุ 23 ปี ในวันที่ 24 มกราคม พุทธศักราช 2467 โดยมีพระธรรมเจดีย์จูมพันธุโลเป็นพระอุปัชฌาย์ พระครูอดิศัยคุณาทานคำอรโกเป็นพระกรรมวาจาจารย์ ในปีพุทธศักราช 2496 เป็นต้นมา ท่านได้จำพรรษาที่วัดป่านิโครธาราม ตำบลหมากย่า อำเภอหนองบัวซอ จังหวัดอุดรธานี ท่านละสังขารเข้าสู่แดนอนุปาทิเสสนิพพาน ในวันที่ 27 พฤษภาคม พุทธศักราช 2524 ที่โรงพยาบาลรามาธิบดีกรุงเทพ สิริอายุรวมได้ 80 ปี 58 พรรษา